พาไปส่ง order กันที่บ้านลูกค้าจากห้าแยกปากเกร็ดนะครับข้ามสะพานพระราม 4ไปที่ฝั่งบางตะไนนะครับตำบลบางตะไนแต่ยังอยู่ในอำเภอปากเกร็ดอยู่นะครับ ก็บรรยากาศค่อนข้างที่จะชิลๆอยู่นะครับ ตอนนี้ประมาณ 9 โมงกว่านะถ้าจำไม่ผิดนะก็ลองดูที่มุมจอด้านซ้ายมือด้านล่างนะครับ ลงจากสะพานพระราม 4ไปนะครับ ก็เดี๋ยวเราจะไปยูเทิร์นกันที่ใต้สะพานข้างหน้านี้นะครับ แล้วก็เดี๋ยวเราจะตรงเข้าไปที่ บ้านลูกค้านะครับ ตรงมาแล้วก็เลี้ยวซ้ายเราจะเจอวัดเตยนะ วัดเตยนี่ก็ค่อนข้างที่จะ ใหญ่มากพอสมควรนะ สองข้างทางก็ เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบนะครับกลางคืนนี่มืดมากนะบอกให้ผมมีเวลาผมจะถ่ายมาให้ดูนะ อันนี้โบสถ์หลังสีเหลืองสวยและใหญ่มากนะ ยังมีนักท่องเที่ยวนะครับ มาปั่นจักรยานกันอยู่เหมือนกันนะ ถึงบ้านลูกค้านะครับ ก็เดี๋ยวตัดกลับออกมาจากบ้านลูกค้า แล้วเดี๋ยวเราเลี้ยวขวานะครับ ไปเก็บบรรยากาศ แบบชิลๆในการส่ง order นะครับ อันนี้คือส่งเสร็จแล้วนะ ผมไม่มีงานต่อไม่มีงานพ่วงแล้วนะ เพราะว่าผมปิดมานะ ขับไปเรื่อยๆนะครับ ก็ เป็นบรรยากาศที่เงียบสงบร่มรื่นนะ ด้านหน้านะครับ ทางซ้ายมือนะครับ ดูนะ เดี๋ยวจะมีต้นมะม่วงที่ ลูกดกเต็มต้นเลยนะ นี่ครับ แล้วก็อยู่ริมถนนด้วยนะ โอ้โห น่าสอยไปกินนะเนี่ย ด้านซ้ายมือทางนี้ก็เป็นวัดอินทารามนะ ก็ยังมีชาวบ้านนะครับ ปั่นจักรยานตามปกตินะครับ ก็เป็นวิถีชนบท ที่ รู้สึกว่าดูแล้วสบายตาดีครับ ด้าน ขวามือก็ เป็นสวนกล้วยของ ชาวบ้านแถวนี้นะครับ ออกขวามือนี้นะครับเมื่อกี้ไปปทุมธานีนะครับเอา10 ล้อสวนมาแหม ด้านซ้ายมือด้านหน้านะครับ เป็นวัดป่าเลไลนะ วัดนี้ก็เป็นวัดที่สวยอีกวัดหนึ่งเลยนะ แต่ว่าผมก็ยังไม่เคยเข้าไปสักทีนะ เพราะว่า มาวิ่งงานอย่างเดียวนะไม่ได้ตั้งใจมาวัดนะอันนี้วัดป่าเลไลทางประตูทางเข้านะครับ ถึงตรงนี้นะครับก็ใกล้จะออกถนนใหญ่แล้วก็ เราให้ดูบรรยากาศอีกสักแป๊บหนึ่งนะเจดีย์องค์เบ้อเร่อนะครับพอดีติดกล้องไว้ทางขวามืออาจจะมองได้ไม่ชัดนะ แล้วเจอกันใหม่ order หน้านะครับ สวัสดีครับ